สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีคดีของหญิงคนหนึ่ง ที่ตกเป็นเหยื่อของฆาตกรสุดอำมหิต ในเช้าวันหนึ่งของหน้าหนาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เรือโยงกำลังแล่นช้าๆ อยู่ในแม่น้ำวิสตูลา ซึ่งอยู่ในใจกลางเมืองของประเทศโปแลนด์ ทันใดนั้น กัปตันเรือรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างติดอยู่ในใบพัดเรือ เมื่อกัปตันเรือจอดเพื่อดู ก็พบกับสิ่งที่น่าสยดสยอง มันคือผิวหนังของคน ผิวหนังที่ถูกถลกออกมาจากร่างกาย จึงนำมาซึ่งคดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คดีฆาตกรรมของประเทศโปแลนด์ ต่อมาตำรวจได้สืบทราบว่าเหยื่อคือ คาตาซีนา โซวาดา เธอเป็นนักศึกษาเอกศาสนามาจากมหาลัยในเมืองคราเคา เพื่อนของเธอบอกว่าเธอนิสัยดี ถึงแม้เธอจะดูซึมเศร้า หลังจากที่เธอสูญเสียพ่อของเธอไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ระหว่างที่เธอกำลังเรียนอยู่ในมหาลัยนั้น เธอเปลี่ยนคณะไปถึงสองครั้ง ในเทอมแรก เธอลงจิตวิทยา หลังจากนั้นเธอเปลี่ยนเป็นประวัติศาสตร์ และสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเรียนเอกศาสนา ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คาตาซีนาต้องไปพบกับแม่ของเธอ ที่คลินิกจิตแพทย์แห่งหนึ่ง ในโนวาฮูตา ซึ่งเป็นที่ที่เธอรักษาอาการซึมเศร้าอยู่ แต่เธอก็ไม่ได้ไปตามนัด ต่อมาในวันเดียวกันนั่นเอง แม่ของเธอพยายามที่จะแจ้งความคนหาย แต่ตำรวจก็บอกไม่รับแจ้ง และบอกให้รอ ในวันที่ หก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผิวหนังที่ไร้ร่างกายของเธอจึงถูกพบ ผล ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าเป็นคาตาซีนา และอีก แปด วันต่อมา ขาขวาของเธอก็ถูกพบอยู่ในแม่น้ำเช่นกัน เหล่านักสืบทั้งในและต่างประเทศก็มารวมตัวกันเพื่อช่วยไขคดีนี้ รวมทั้ง เอฟ บี ไอ ทุกคนมีข้อสงสัยว่าคดีของคาตาซีนาอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคดีที่พบศพชายคนหนึ่งก่อนหน้านี้ ซึ่งในศพนั้นหนังศีรษะถูกถลกออกมาเพื่อนำไปเป็นหน้ากากสวมใส่ ฆาตกรในคดีนี้ก็คือวลาดิเมียร์ ซึ่งเขาเป็นลูกชายของเหยื่อนั่นเอง ก่อนหน้าที่เขาจะถูกจับ มีคนเห็นเขาใส่หน้ากากที่ทำมาจากหนังศีรษะที่ถูกถลกออกมาจากพ่อของเขา เหล่านักสืบเชื่อว่าวลาดิเมียร์อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมของคาตาซีน่า แต่ไม่มีหลักฐานใดๆที่เชื่อมโยงเขาเข้ากับคดีของคาตาซีน่า วลาดิเมียร์ถูกตัดสินจำคุกในคดีฆาตกรรมพ่อของเขาเท่านั้น ในปีต่อมาการสืบสวนคดีของคาตาซีน่าถูกยับยั้งอย่างเป็นทางการ เพราะขาดเบาะแส แต่ตำรวจที่ทำคดีนี้ยังไม่หยุดสืบสวน ในปี สองพันสิบสอง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้สามารถกลับมาเปิดคดีได้อีกครั้งหนึ่ง มีการสั่งให้ตรวจชันสูตรชิ้นส่วนของคาตาซีน่าอีกครั้ง มีการจำลองภาพสามมิติ และพบว่าฆาตกรใช้เครื่องมือที่มีลักษณะแหลมคม แทงเข้าที่คอ รักแร้ ต้นขา เพื่อทำให้เธอเจ็บปวด และเสียเลือดจนตาย ในปี สองพันสิบหก ทีมสืบสวนได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชจากโปรตุเกส และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัญญาณการทรมานบนร่างกายของมนุษย์จาก ยู เอ็น เขายืนยันว่าคาตาซีน่าถูกทรมานก่อนตาย และอาจจะเป็นฆาตกรที่มีความสามารถในด้านศิลปะการต่อสู้ ในวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันสิบเจ็ด สิบเก้า ปีหลังจากการฆาตกรรม ตำรวจเข้าจับกุมโรเบิร์ตเจ วัย ห้าสิบสอง ปี ตำรวจเข้าตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ของเขา และพบว่ามีคราบเลือดอยู่ในห้องน้ำ และตำรวจได้นำหลักฐานไปตรวจสอบ จริงๆแล้วเขาคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ยังไม่ถูกจับกุม เขาเข้าข่ายผู้ต้องสงสัย เพราะมีความรู้ในด้านศิลปะการต่อสู้ และเขาก็ยังรู้จักกับเหยื่อ และเขายังไปเยี่ยมหลุมศพ โรเบิร์ตเคยทำงานในแล็บที่เกี่ยวข้องกับซากศพมนุษย์ และเขายังเคยทำงานด้านสัตววิทยา ซึ่งเขามีโอกาสที่จะศึกษาวิธีการเตรียมหนังของสัตว์ แต่เขาถูกไล่ออกหลังจากที่เขาฆ่ากระต่ายในระหว่างการทำงาน โดยที่เขาไม่สามารถอธิบายเหตุผลใดๆทั้งนั้น เขาถูกจับหลังจากที่ได้รับจดหมายจากเพื่อนของเขา ในข้อความของจดหมายไม่เป็นที่เปิดเผย เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอย่างทารุณ แต่เขายังยืนยันว่าไม่รู้จักกับคาตาซีน่า การสอบสวนคดีนี้ดำเนินไปจนกระทั่งปี สอง พันสิบเก้า แต่ก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุด และการสืบสวนก็ถูกทำแบบไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ